นะครับ
แล้วมึงแปดเดือนได้นะ
ทั้งสองฝ่ายประสานดาบเพื่อแสดงความพร้อมและความเคารพต่อศาสตรา สองฝ่ายพร้อม เวลาพร้อมกรรมการสั่งครับ เริ่มครับ ทั้งสองฝ่ายจดจ้องด้วยชั้นเชิงในทำนองเดียวกัน
บักโรเบิร์ต
แต่ว่าจังหวะตีเข้าไปน้ำเงินได้หนึ่งคะแนนจากการโจมตีลำตัวน้ำเงินหนึ่งคะแนน
น้ำเงินหนึ่งแต้มจากการตีลำตัว
รู้เหมือนกันใช่ไหม
หนึ่งต่อศูนย์
เขาจะเรียกว่ามี six sense เลยสัมผัสที่ แต่ว่า eight sense nine sense ก็ได้
สองฝ่ายโชว์ลีลากัน วาดดาบเกี้ยวกล้าวนะครับฟันยังเฉียวยังกล้ากล้ากลัวกลัว มีเสียงเกิดขึ้นในกรรมการสั่งหยุด
มันน่าจะติดต่อกับ
กรรมการสั่งหยุดแล้วมีการถลำนะครับ
เสีย
ฝ่ายน้ำเงินโจมตีเข้าที่แขนนะครับฝ่ายน้ำเงินได้เพิ่มอีกหนึ่งคะแนน
มึงมาก็ดีละ
ฝ่ายน้ำเงินเพิ่มหนึ่งคะแนนเป็นสองต่อศูนย์
ระฆังเมื่อปีแล้ว
กรรมการมีการแนะนำให้นักกีฬานะครับ ของฝ่ายจดจ้องค่อยๆเยื้องย่าง ยังสร้างระยะห่างกันนะครับยังไม่เข้าวิถีดาบนะครับ ทั้งสองฝ่ายบิดบัวบานเข้าหากันนะครับ จดจ้องสร้างระยะยังกล้ากลัวเฉียวเฉียวลนลน กรรมการสั่งหยุด
ใกล้เคียงแต่ยังพัวพันกันอยู่
กรรมการยังไม่ให้นะครับ พัวพันนะครับยัง
เริ่ม
ยังปูเชิญกันอยู่นะครับทั้งสองฝ่าย เริ่มแรกกันนะครับ
แนวโจมตีของฝ่ายแดงนะครับ ผมให้ความรุนแรงมากพอแล้วกันเข้าที่ลำคอนะครับฝ่ายแดงได้สองคะแนน
ฝ่ายแดงตีเข้าที่คอ
ฝ่ายน้ำเงินได้หนึ่งคะแนน
ฝ่ายแดงสองน้ำเงินหนึ่ง
แดงสอง
เป็นสามต่อสองฝ่ายแดงตีตื้นขึ้นมาแล้วนะครับได้สองแต้ม
เริ่ม
ตีเข้าที่ลำคอนะครับเป็นแต้มสองแต้ม ฝ่ายแดงยังค่อยๆบดเข้าไปนะครับ ฝ่ายน้ำเงินใช้ชั้นเชิงในการ จังหวะสองนะครับ เหวี่ยงเข้าไปกรรมการสั่งหยุดนะครับ
ใกล้เคียงกันมากนะครับแต่ว่าถือว่าฝ่ายแดงตีเข้าไปที่ศีรษะก่อนนะครับฝ่ายแดงได้สองคะแนน
ฝ่ายแดงได้สองคะแนนตีเข้าที่ศีรษะ นำเป็นพลิกนำเป็นสี่ต่อสาม
พร้อม เริ่ม
การเยื้องย่างวาดลีลาให้สวยงามด้วยนะครับ ถ้ากรรมการพอใจสามารถบวกให้หนึ่งแต้มได้ในแต่ละยกนะครับในการออกลีลาสวยงามนะครับโดยที่ไม่ต้องทำแต้มนะ ภาพยนตร์ก็เริ่มฉายแล้วนะครับตอนนี้บรรยากาศดีมากครับ เอาน้ำเงินกันได้ แดงยังบุกเข้าไปล้มลงไปนะครับดอกแรกกันได้แต่ดอกต่อไปกรรมการว่ายังไงครับ
ฝ่ายแดงโจมตีเข้าเรื่องที่ลำตัวแล้วกันนะครับ
ไม่เหนียวมาก
ฝ่ายแดงได้หนึ่งคะแนน
ฝ่ายแดงโจมตีที่ลำตัวได้หนึ่งคะแนนนำห่างออกไปเป็นห้าต่อสามนำสองแต้มนะครับฝ่ายน้ำเงินจะยังรอจังหวะสองอยู่หรือเปล่านะครับ ยังวาดลีลาอย่างเชิงกันระยะใกล้เข้ามาขยับอีกนิดเข้าระยะดาบแล้วตียังวืดวืดสวนเข้าไป เอาละครับเกิดอาการบาดเจ็บนะครับหยุดก่อนนะครับ
จะเป็น ทาไส้กรองกี กับมะกรูด
ขอเวลานอกนะครับตอนนี้เกิดอ่า การดาบพลิกนะครับอ่าตอนนี้กรรมการสั่งเริ่มใหม่ครับนักกีฬายังสู้ใจยังสู้นะครับในสนามรบนะครับ ลีลายังคงละไม้คล้ายคลึงกันเวียงเข้าไปปัดได้ด้วยท่าบิดบานไม่ไหวนะครับกรรมการว่ายังไง